วิธีตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนไม่แค่แค่คิดว่าอยากได้อะไร แต่ต้องทำให้เป้าหมายจับต้องได้ วัดผลได้ และลงมือทำได้จริงค่ะ ก็ข้อหนึ่งใช้หลัก SMART Goal S ก็คือ Specific แปลเป็นไทยก็คือเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่แค่อยากรวยแต่ต้องระบุว่ามีรายได้เดือนละแสนบาทจากธุรกิจออนไลน์ M Measurable แปลว่าวัดผลได้ ต้องมีตัวเลขชัดเจน เช่นจำนวนเงิน กำไร ลูกค้า เวลา A Achievable เป็นไปได้จริง ท้าทายแต่ไม่เพ้อฝันจนเกินไป R Relevant เกี่ยวข้องกับชีวิต ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตจริงๆของเรา Time Time bound มีเส้นตาย กำหนดเวลา เช่น ภายในหกเดือน สอง แตกเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เช่น ถ้าเป้าหมายคือรายได้แสนบาทต่อเดือน แตกเป็นหาลูกค้าสิบคนที่จ่ายหนึ่งหมื่นหรือขายคอร์สร้อยคนที่จ่ายหนึ่งพัน สาม เขียนออกมาไม่ใช่แค่คิดในหัว ใช้กระดาษสมุดหรือ Notion อืม หรือ Google Doc เขียนชัดๆว่าเป้าหมายคืออะไร ทำไมถึงอยากได้ แล้ววิธีการทำคืออะไร สี่ วาง Action Plan เป้าหมายจะมีพลังแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแผนการทำ เช่น ทุกวันทำอะไร ทุกสัปดาห์ต้องวัดผลยังไง ก็คือแบบมีผลลัพธ์ให้ได้ออกมาจับต้องเป็นยังไง ทุกเดือนประเมินผลและปรับแผนยังไง ก็คือประเมินค่าว่าได้เท่าไหร่แล้ว เหลือเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ แล้วเอาไปทำ จะเอาไปทำในเดือนหน้าเท่าไหร่ ผูกเป้าหมายกับเหตุผล why ตัวถามตัวเองว่าทำไมถึงอยากได้สิ่งนี้ เพราะอยากมีอิสระ เพราะอยากดูแลครอบครัว เพราะอยากสร้างแบรนด์ให้ดัง เหตุผลจะเป็นพลังใจเวลาท้อ หรืออะไรก็ได้ ที่เป็น why ใช้จินตนาการและลงมือทำทันที จินตนาการว่าถ้าเป้าหมาย ถ้าเป้า ถ้าเป้าหมายเป็นไปได้ชีวิตจะเป็นยังไง เริ่มทำเล็กๆทันที เช่น ถ้าอยากเริ่มทำธุรกิจให้ลองทำการตลาดกับสินค้าหนึ่งชิ้นก่อน ก็สำคัญมากคือว่าถ้าจินตนาการว่าถ้าเป้าหมายเป็นไปได้แล้วชีวิตจะเป็นยังไง อันนี้สำคัญมากที่จะทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงาน แล้วเราก็จะมีพลังการสั่นสะเทือนมากขึ้น ทำให้เราสามารถ มีเงินมากขึ้นนั่นแหละ ถ้าอยากให้เป้าหมายคมชัดสุดๆ ให้เขียนแบบนี้ ภายในเวลาเท่านี้ฉันจะทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่วัดได้เป็นอะไรบ้าง เพราะอะไรใส่เหตุผลลงไป เช่น ภายใน สิบสอง เดือน ฉันจะสร้างรายได้ หนึ่งแสน บาทจากการขายคอร์สออนไลน์เพื่อให้มีอิสระทางการเงินและสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศได้ ปีละหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ อืม